สวัสดี มนุษย์โลก และมนุษย์ต่างดาวที่อยู่บนโลกด้วย คุณเชื่อมนุษย์ต่างดาวมีจริงไหมล่ะ ผมเชื่อนะ สิ่งที่มนุษย์ยังรู้ไม่ถึงมีอีกเยอะนะครับ ถ้าอยากรู้ก็แค่เรียนรู้ ผมผ่านการเรียนรู้มาเยอะ ผมชอบการเรียนรู้ และผมก็ยังจะเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นอีกด้วย <laughs> จนกว่าจะตายหากันไปข้างนะ เขาบอกว่าคนธรรมดา จบความรู้ที่จะเรียนรู้ก็เมื่อจบหลักสูตรการศึกษานะครับ คนไม่ธรรมดาหรือคนพิเศษหรือคน 5% จบการเรียนรู้การศึกษา กูจะไม่เรียนไม่ศึกษาต่อแล้วก็เมื่อ กูตาย <laughs> คุณอยากเป็นคนธรรมดาหรือคนพิเศษครับ ไปนึกดูวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมก็ อย่างที่ท่านรู้อยู่เป็นวัน สำคัญของประเทศไทยครั้งคือการเลือกตั้งนะครับเขาเรียกว่าเลือกตั้งทั่วไป เลือกตั้งกันทั้งประเทศนะครับ ทั่วประเทศไม่ใช่ทั่วไป ก็ผมไปเลือกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ถ้าท่านไม่ไป ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์ของท่าน มันก็จะมีคนมาสวมสิทธิ์ของท่านแทนนะครับ พูดจริงๆเขาดูสถิตินะครับในทะเบียนบ้านคุณเนี่ยมีคนไหนไม่ค่อยใช้สิทธิ์ทุกครั้งไม่ค่อยไปใช้สิทธิ์ไม่ค่อยใช้สิทธิ์เลย มันจะสวมท่านนะครับ พอการเมืองพูดแล้วปวดหัว นะครับคุณเกิดวันอาทิตย์ที่ 14 จนถึงวันที่ 20 จะเป็นยังไงครับมาชม อยากอวดว่า ได้ไพ่สำรับใหม่แล้วว้าวนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใช้นะครับ ไพ่ชุดนี้เริ่มช้ำแล้วใช้งานมาเยอะ แต่ต้องทำพิธีนะครับปลุกเสก ด้วยพลังจิตอัดพลังใส่เข้าไปนะครับให้มีความศักดิ์สิทธิ์โดยผมเองครับ <laughs> หยิบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มานี่ 10ชมครับ ใบที่ 1 The Wheel of Fortune มันขึ้นไพ่ด้านบวกนะครับถ้าเป็นไพ่ใหญ่นี่คือด้านบวก ดูความหมายไพ่เนี่ยชัดเจนนะ โชคชะตาลิขิตอะไรท่านอยู่ตอนนี้หรือท่านกำลังจะโดนอะไรลิขิตอยู่โดยโชคชะตานะครับ ถือว่า เป็นด้านบวกของท่านนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบัน อ่ะตามด้วยไพ่เก้าไม้เท้า ขึ้นแทบทุกวันเนี่ยผมเปิดเนี่ยเก้าไม้เท้าเนี่ย คือคนเบื่อสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะมันเยอะอ่ะทั้งประเทศอะไร จะว่าไปอ่ะ7เหรียญ อ้าวมี7ทั้งเหรียญ7ดาบด้วย มี The Empress นี่คือไพ่ดีๆอันดับ2ของสำรับนะครับใน78ใบดีอันดับ1คือ The Sun ไม่เห็น อันดับ2 The World อันดับ3คือ The Wheel of Fortune นะครับ ไพ่ที่ประสบที่สุด เมื่อวานดูของ คนเกิดวันเสาร์ไปก็ได้ไพ่เดทไอ้นี่ได้ไพ่แฮงแมนเลย ตามด้วยเด็กถือไม้เท้านะครับ อ่ะโดยสถานการณ์ดูภาพรวมนะครับ The Wheel of Fortune Empress The World เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่นะครับไพ่ใหญ่ใช้โชคเรื่องการงานนะครับธุรกิจทั้งหลายนะครับ ดู The Wheel of Fortune เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ เกี่ยวกับหุ้นนะครับเกี่ยวกับ ด้านธุรกรรมด้านการเงินนะครับนั่นแหละครับแต่ไม่ได้เป็นตัวเงินนะเพราะมันเป็นอสังหาริมทรัพย์มันจะเหมือนเป็น คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเลขอ่ะเอาตัวเลขนำทาง จะเล่นหงเล่นหวยได้หมดทั้งนั้นแหละ The Wheel of Fortune นะ Empress คือแม่ Empress คือบุคคลที่อยู่กับเราที่คอยช่วยเหลือเราเกื้อหนุนเรา นะครับบางทีเราก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็น ลูกน้องบริวารแต่ Empress เนี่ย สถิติอายุนี่ก็40 50 50ขึ้นแล้ว45ขึ้นนะ Empress นะคือไพ่ของแม่ของคนที่เป็นที่สูงๆแต่มันอยู่ในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่5เนี่ยตำแหน่งที่5ความหมายในสถานการณ์มันคือตำแหน่งที่จะเป็นตัวช่วยคุณให้ดีหรือจะคุณดึงเป็นตัวดึงให้คุณ ตกต่ำดึงให้คุณหลอน ขึ้นมาอีกนะครับ Hanged Man เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่9ตำแหน่งที่9คือตำแหน่งความรู้สึกในใจลึกๆของคุณคุณรู้สึกอะไรคุณจะทำยังไง Hanged Man เนี่ยมันไม่เอาอะไรแล้วอะคือกูไม่เอาแล้วอะกูพร้อมจะแบบ วัดดวงแรกเลยครับ ถึงมันจะเป็นไพ่ที่ร้ายที่สุดในสำรับนะครับ แต่บางครั้งมันก็เป็นด้านดีนะครับอะไรที่มันคาราคาซังนะครับจบแบบรุนแรงนะครับจบแบบรุนแรงเหมือนคุณ ประสบเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณมีแผลนะครับคุณมีแผลที่ต้องสมมติ ลื่นไถลล้มปึกหัวเข่าแตก บึ้ง หัวแตกอะไรแบบเนี้ย คุณใช้ทิงเจอราดแม่งเลย มันใช้ยาแรงครับมันแสบมันโคตรจะแสบโคตรจะร้อนมันคือการฆ่าเชื้อเพราะน้ำแสบแต่มันจะหายไวใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณ เป็นแผลสดแล้วคุณ มาค่อยล้างๆเช็ดๆหยอดไอ้นี่หน่อยประคองไอ้นี่นิด มันจะหายช้านะครับมันจะหายช้าหายช้าเผลอๆมันจะติดเชื้อติดเชื้อแล้วมันจะเป็นอะไรครับ มันก็จะเป็นบ่งเป็นหนงเป็นหนอง เป็นหนองเป็นอะไรขึ้นมามันก็จะเรื้อรังครับเพราะฉะนั้นน่ะ แฮงแมนผมเรียกว่าเป็นไพ่แผลสดที่ต้องใช้ยาแรงรักษานะครับ มันเป็นยังไงบ้างโดยภาพรวมนะครับภาพรวมก็ขึ้น The Wheel of Fortune เนี่ยขึ้น The World คือจริงๆแล้วภาพรวมอ่ะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยช่วง 14 ถึง 20 ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันลำบากแย่นอกจากความรู้สึกของตัวเองอ่ะชี้นำไปนะครับเนี่ยห้าถ้วยเนี่ยยืนเศร้าหมองนะ ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ เสียดายอดีต จะทิ้งอนาคตเพื่อเอาอดีตดีๆไว้แม่งก็ไม่ได้อีกนะประมาณแบบนั้นนะครับ9เนี่ยเบื่อเบื่ออยากๆนะครับเลข7 7ดาบ7เหรียญเนี่ย ต่อให้เป็น7ดาบให้โชคเรื่อง โกงโกงผิดผิด ผิดนิดผิดหน่อยตอนเล็กตอนน้อยซื้อกันไม่หมดคดกินได้เรื่อยๆเนี่ยใช่7ดาบ7เหรียญให้โชคเรื่องการเงินนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เด็กถือถ้วยคือความคิดความรู้สึกภายในของคุณนะครับที่คุณจะแก้ปัญหาของคุณคุณเจออะไรแล้วคุณจะแก้ปัญหายังไงนะครับThe World Hangman พูดไปแล้ว The World คือความสมดุลในทุกๆอย่างนั่นแปลว่าชีวิตมันสมดุลของมันอยู่นะครับแต่ว่ามีอะไรบางอย่างลึกๆในใจเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องของอารมณ์ครับ เรื่องของอารมณ์ มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบเหมือนนั้นอารมณ์ของใครบางคน ที่เห็นเราเห็นเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ตวาดเดี๋ยวก็จ้าจ๋า <laughs> อะไรแบบนี้ครับนั่นแหละ นี่คือ ซูเปอร์ อะไรอะซูเปอร์ซึมเศร้าซูเปอร์ อะไรอะ bipolar panic เลยอะไอ้คนประเภทเนี่ย มันเหมือนอารมณ์มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับมันมีได้ทุกคนนะครับคนเรามันสะสมอะไรในความ ในหัวสมองในความคิดนะมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแค่เป็นสิวก็ฆ่าตัวตายเขามีนะทำไปเล่นไปอ่ะ บางคนนะครับ มีปัญหาสุขภาพโรคร้ายนะครับ ก็รุนแรง บางคนแค่ผิดหวังอะไร นิดนิดหน่อยหน่อย ก็สามารถที่อยากจะฆ่าตัวตายได้นะให้ไพ่แฮงแมนมันเป็นอย่างนั้น นะครับมันไม่ใช่สิ่งดีหรอกครับแต่ว่าผมพูดให้ท่านได้ฟังว่าถ้าคุณเกิดอารมณ์อะไรแบบนี้อยู่นะครับสิ้นหวังนะครับพร้อมจะพังพร้อมจะอะไรครับ ช้าก่อนนะครับช้าก่อนค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับ ใช้เหตุผลนะครับ ให้มากกว่าอารมณ์ ให้คุณคิดว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มที่คุณจะทำลงไปนะครับ แต่นี้มาดูเรื่องการงานก้าวไม้เท้าเบื่องานเดี๋ยวไม้เท้า ก็ งานที่ทำอยู่อ่ะมันเป็นของตายครับแต่ทีเนี้ยมันทำไปแล้วว่ามันเบื่อมันไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนาเลยอะไรขึ้นมาเลยนะครับมันก็อยากมีงานอื่นอยากทำงานอื่นนะครับการงานเบื่ออยากแต่ให้เลิกก็คงเลิกไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปทำอะไรต่อมันจะเป็นอย่างเงี้ยก้าวไม้เท้าอ่ะอย่าเอาชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอะครับ เพื่อนเหมือนเพื่อนก็ทำเหมือนกันคนอื่นก็ทำเหมือนเราทำไมเราได้น้อยกว่าเขาคนอื่นเขาทำไมได้ ต้นทุนไม่เท่ากันไงครับต้นทุนหมายถึงว่าความรู้ที่คุณมีศักยภาพที่คุณมี มันสมองสติปัญญาของท่านนะครับที่ท่านมีมันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอะไรมันได้เท่ากันหมดอย่างมันก็ไม่มีมันก็ประหลาดอ่ะมัน แม่งโลกคงไม่มีวันวิวัฒนาการไม่มีการวัฒนาการอะไรทั้งสิ้นนะถ้าทุกคนแม่งเป็นคนเท่ากันเหมือนกันไม่ใช่หมายถึงคนเท่ากันในเรื่องสิทธิของมนุษย์นะไม่ใช่นะ เท่ากันหมายถึงคิดก็ได้เท่ากันชอบก็ชอบเหมือนกัน อยากกินอะไรก็กินเหมือนกันอะไรแบบนี้มันไม่มีนะครับนั่นคือต้นทุนที่มันไม่เหมือนกันพื้นฐานทางบ้านพื้นฐานทางครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ขึ้น The Wheel of Fortune มาชีวิตมันกำลังจะพลิก จากร้ายกลายเป็นดีหรือจากดีกลายเป็นร้ายมันเป็นได้หมดขึ้นอยู่ทัศนคติวิธีของคุณนะครับก้าวไม้เท้ามันให้โชคเนี่ยไทยทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ย นะครับเผลอๆเนี่ยอาจได้มรดกนะครับ <laughs> ถ้ามองแบบ เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่แถวนอก เนี่ย1 2 3 4เนี่ยไพ่แถวนอก เดี๋ยวลืมพูดไปแล้วเดี๋ยวคุณจะลืม แฮงแมนเนี่ย มันยังบอกได้ว่ามีญาติห่างๆของคุณนะเจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่ใครที่ อยู่ๆแล้วเข้าโรงพยาบาลเลยครับใครที่เป็นอะไรเรื้อรังอยู่มันก็ถึงขั้น ผมไม่รู้จะเรียกอะไรภาษาโบราณว่าเขาขั้นตรีทูต คือล่อแร่ประมาณนั้นนะครับ เกี่ยวกับมรดกเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เรื่องการงานบอกไปแล้วเรื่องการเงินนะครับการเงินมี7เหรียญ7เหรียญนี่ยังสุขสบายยังเลี้ยงตัวเองได้ยังหาเก่งใช้เก่งอยู่ได้นะครับ จากอะไรเนี่ยจาก สิ่งที่คุณทำคุณอาจทำอสังหาคุณทำอาหารเสริมทำนวดสปา คุณทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา ใช่หมดคุณทำอะไรที่ มีความสุขของคุณน่ะก็คือไพ่ The World น่ะใช่หมด การเงินก็เลยไม่มีปัญหานะครับหรือบางคนอาจจะทำไปแล้วอ่ะการเงินไม่เพิ่มแต่สินทรัพย์มันเพิ่มนะครับมูลค่าทางการตลาดหรือของที่คุณทำอยู่มันเพิ่มขึ้นโดยที่คุณไม่อาจจะไม่รู้อาจจะไม่เห็น นะครับเพราะว่า The Wheel of Fortune มันเป็นทรัพย์สินมันเป็นสินทรัพย์มากกว่าเป็นเงินสดนะครับต่อมาเรื่องของความรักนะครับเรื่องความรักเนี่ย จับไปเนี่ย นี่ไพ่มีหลวงก็ได้ ไม่มีไพ่มีน้อยนะครับความรัก เบื่อเบื่ออยากอยาก มันถึงวาระแล้วถึงเวลาแล้วคาราคาซังอยู่นานแล้วใช้ยาแรงแม่งเลย มึงทิ้งกูมึงตาย <laughs> ส่วนมากไอ้คนถูกทิ้งอาจจะตายไอ้คนทิ้งไม่ค่อยตาย เรื่องผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาครับอย่างน้อยๆอ่ะ ก่อนที่มันจะทิ้งเราก่อนที่มันจะเบื่อเราและทิ้งเราไปอ่ะยังไงมันก็ต้องเคยรักเรามาก่อนนะอย่างน้อยอ่ะมันก็ได้สองทางมันก็ได้สองอย่างครบแล้วนี่ได้รักแล้วก็ได้ผิดหวัง มันเป็นธรรมชาติอ่ะที่มันต้องเป็นอ่ะ มันมีสมหวังมันก็มีผิดหวัง มีผิดหวังเดี๋ยวมันก็มีสมหวังมันอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ผมไม่อยากพูดเรื่องว่าดวงตกหรอกสำหรับผมว่าคำว่าดวงตกไม่มีจริงครับ สำหรับผมคือในความคิดผมมันแค่นี้ คุณบารมีคุณมีน้อยครับคุณสร้างบารมีน้อยขึ้นไปหรือว่าคุณใช้บารมีเก่าเยอะเกินไปมันก็กลายเป็นว่า บารมีคุณน้อยปุ๊บคุณทำอะไรมันก็ติดขัดทำอะไรมันก็ไม่ได้ดีมีแต่เรื่องซวยๆเข้ามาให้ระวังนะครับให้ระวังอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอ่ะคุณอย่าเข้าไปยุ่งกับมันนะครับเรื่องความรักก็เหมือนกันนะครับมีแฮงเนี่ยส่วนมากจะอกหักทนทิ้งและทมทุกข์ ซึ่ง ผมก็เคยผ่านเหตุการณ์เรื่องนี้มานะครับ จนต้องไปหาหมอศรีธัญญาคิดดูแล้วกันนะ อยากตายทุกนาทีได้หมดอ่ะแต่ผมเรียนธรรมะเยอะไม่งั้นผมก็ตายหาไปแล้ว <laughs> เพราะว่าพอเรียนธรรมะรู้ว่าโอ้การฆ่าตัวตายการที่คุณฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องความรักอะทุกเรื่องเลย ผมจะคิดนะครับ ที่ผมทำอยู่ที่ผมสิ้นหวังอยากจะตรงอยากจะตายเนี่ย คือถ้าตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นฆ่าตัวตายอ่ะ ให้มันรู้สึกผิดไปชั่วชีวิตไม่ผิดชั่วชีวิตหรอกมึงทิ้งกูกูจะฆ่าตัวตายให้มึงดูอะไรแบบนี้ มึงโกงกู มึงอะไรของกูเนี่ยประมาณแบบนี้แล้วคุณอยากฆ่าตัวตาย จริงๆมันเท่สัก 3-4 วันนะฆ่าตัวตายจะอาจจะลงข่าวหรือไม่ลงข่าวหรืออะไรไอ้คนที่มันทำเราเจ็บมันทำให้เราชีวิตเรา ประสบเนี่ยแล้วมันเราฆ่าตัวตายไปชดมันเนี่ยตายนะมันไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะตายคือคุณไม่ได้กลับมาเป็นคนแบบนี้คุณไม่ได้กินข้าวนะ คุณไม่ได้กินอะไรที่คุณอยากกินนะคุณไม่ได้เที่ยวที่คุณอยากเที่ยวนะตายนะแล้วตายมันตายที่ไหนมันตายที่สังขารนะครับมันไม่ได้ตายที่ดวงจิตนะ สังขารมันก็เหมือนรถนะครับ รถยนต์นะครับ รถอะไรก็ได้ที่เป็นพาหะ นำทางให้คุณนะ มันคือเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับตัวจริงๆของคุณคือดวงจิตที่อยู่ข้างในนะครับที่พูดอยู่เนี่ย พอข้างในมันสั่งให้พูดเนี่ยนั่นแหละครับคือตัวจริงข้างนอกมันคือสังขารมันคือสิ่งที่ ใช้ดำเนินชีวิตใช้ในการดำรงชีวิต ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับให้เห็นตัวตนที่แท้จริงเป็นยังไงอ๋อนิสัยมึงเป็นอย่างนี้หน้าตามึงเป็นอย่างนี้ถึงวาระหนึ่งนะครับสังขารก็ร่วงโรยเหมือนเครื่องยนต์ใช้มานานรถ10 ปี20 ปี มันก็ต้องมีผุมีพังเกินที่จะซ่อมกับเยียวยานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณฆ่าตัวตายคุณก็เห็นตัวคุณตายนั่นคือซากสังขาร แต่ดวงจิตคุณนะจะมองเห็นทุกอย่าง นะครับ แล้วผมถามว่า ความเครียดความทุกข์ หรือความ สิ้นหวังหรืออะไรก็แล้วแต่ มันตายไปกับสังขาร หรือว่ามันอยู่กับดวงจิต ถูกไหมครับ มันอยู่กับดวงจิตครับคุณฆ่าตัวตายมันก็ตามคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการฆ่าตัวตายไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับ มันไม่ได้แปลว่าโง่หรือฉลาดด้วยแต่ ถ้าคุณมีช่วงอารมณ์แบบนี้ขึ้นมาขอให้คิดให้ดีว่ามันไม่ได้คุ้มเลยครับ เอาให้ตรงๆอ่ะพระพุทธเจ้าสอนมนุษย์มีกรรมนำพานะครับเพราะฉะนั้นคุณเกิดมาเพื่อใช้กรรมอ่ะ เพื่อใช้กรรมอ่ะ คุณจะหลบเลี่ยงไม่ใช้กรรมอ่ะ คุณจะฆ่าตัวตายหนีไม่ใช้กรรมแต่นี้คุณซวยเลยนะมีดวงจิตแต่ไม่มีสังขารเนี่ยซวยเลยนะสร้างบุญสร้างบารมีไม่ได้นะใช้กรรมไม่ได้ด้วยอ่ะซวยอ่ะซวยหลายเด้งเลยอ่ะ เพราะนั้นตัดเรื่องนี้ไปความรักอ่ะทำให้คนตายได้ก็มีความรักทำให้คนสำเร็จได้มันก็มีอยู่ที่มุมมองนะครับแฮงแมนอ่ะผมตีไปเรื่องสุขภาพนะครับบอกแล้วว่าอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ คนที่คุณไม่ได้ติดต่อเขานานๆห่างๆก็ญาติห่างๆก็ได้นะครับ ขั้นป่วยหนักถึงขั้นเข้าขั้นแบบ นะครับ Wheel of Fortune สุ่มเสี่ยงกับหลายๆเรื่องกับ Hanged Man นะครับชะตากรรม มันทำมาทำพามาแค่นั้นเองเรื่องบังเอิญบางทีมันก็ไม่มีจริงนะครับบางทีไม่มีจริงถ้าตามหลักพุทธศาสนาเลยไม่มีจริงเพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว นะครับกำหนดที่คุณทำอย่างนั้นกำหนดที่คุณเจอแบบนี้นะครับ ขอให้คุณคิดว่า ทำอะไรไว้อะทำยังไงก็ได้แบบนั้นทำดีๆมันก็จะได้สิ่งดีๆนะครับทำอะไรที่มันผิดมันก็จะได้รับกรรมแค่นั้นเองครับ สุขภาพแฮงแมน ช่องท้องมดลูกนะครับผู้หญิงเนี่ย ถ้าใครตั้งท้องมีแววนะครับมีวี่แววที่จะแท้งนะครับ หรือไม่ก็ติดกำหนัด จากไอการทำนี่แหละฆ่าคนตายนี่แหละ มันกำลังจะกลับมาเล่นงานคุณแล้วนะครับ การเงินการงานสุขภาพความรักเรียบร้อยนะครับครบ จบ ชีวิตดีๆแล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่ต้องเจออะความสมหวังความผิดหวังยังไงมันก็ต้องเจออะเพราะฉะนั้น เมื่อมันต้องเจอแล้วเราจะไปกลัวสิ่งที่เราหนีหลีกเลี่ยงไม่ได้ไปทำไมครับยังไงเราก็ต้องเจอครับเหมือนตายอะยังไงสักวันคุณก็ต้องตายอะคุณจะกลัวความตายไปทำไมอะครับ จะทำยังไงให้ตายอย่างมีความสุขดีกว่า จะทำยังไงให้หลังจากตายแล้วกูจะไปอีกโลกหนึ่งเนี่ยกูจะเป็นยังไงกูจะต้องทำยังไงมั้งเนี่ยครับแค่นั้นเองครับมันอยู่ที่ความคิดเลยนะครับมันอยู่ที่ความคิดผมไม่ได้เก่งมาจากไหนครับแต่ว่าผมชอบอ่านหนังสือผมชอบการเรียนรู้ แล้วผมก็อยากที่จะ ใช้ความรู้ที่ผมมีช่วยเหลือคนอื่นนะครับโดยการทำหน้าที่นะครับแฮงแมนระวังนะครับเป็นไพ่ใบเดียวในสำรับเลยที่เลือกขึ้นมาแล้วติดคุกอะทำไมมีคนมีคดีความอะ ตัวอย่างจริงๆเนี่ยผมเจอเนี่ย ลูกค้านะครับลูกค้าผู้ชายนะครับขึ้นไพ่แฮงมาเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้แหละผมบอก เฮ้ย มันมีไพ่จัติกด้วยไพ่จัติกคือไพ่คดีความจริงนะอันนั้นนะไพ่จัติกแล้วมันขึ้นแฮงแมน ไอ้น้องคนนี้ผมก็รู้จักเป็นอย่างดีเป็นลูกค้าประจำมันไม่น่าจะมีอะไรติดคุกแต่ผมบอกว่ามันนำมาขึ้นตรงเนี้ยข้างตัวเราเนี่ยผมบอก ระวังนะเว้ยติดคุกติดตารางเนี่ยไปทำอะไรผิดๆไม่มีพี่ผมไม่ใช่ผมจะมีอะไรชีวิตผมก็ปกติผมทำอะไรไม่ได้สุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายอะไร กูไม่รู้กูรู้ว่าไพ่บอกอย่างเงี้ยกูก็บอกมึงไปไง มึงก็ระวังไว้จะไม่ระวังก็เรื่องของมึง นั่นแหละครับผ่านไปแค่2 วันมันก็โทรมาหาพี่ ผมติดคุกอ้าวติดคุกอะไรมึงอะไหนบอกไม่มีคดีความไม่มีคดีความอะไรเลยพี่อ้าวแล้วติดคุกเรื่องอะไร ผมกินเบียร์กับเพื่อนไป2 ขวดแล้วผมถูกตรวจฉี่แล้วไง ตรวจฉี่มันก็ จบดิก็เขียนใบส่งใบสั่งเลย พี่ผมโดนขังคุกคืนหนึ่งแล้วค่อยพอประกันตัวมาเห็นไหมครับคือมันผมไม่ได้ยินดี แบบโอ้ยแม่งทายแม่นกูไม่ได้ยินดีกับเรื่องพวกนี้แล้วไม่อยากแม่นหรอกเรื่องพวกนี้ นะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จำไว้เนี่ยไพ่กงล้อมันมีจะพลิกขึ้นพลิกลงมันเกิดขึ้นได้แน่ๆมันคือเกิดความหักเหโดยฉับพลันขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับนี่คือภาพรวมนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับรักษาสุขภาพดูแลจิตใจตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้นะครับหวังว่านะครับท่านจะได้ความรู้ได้วิธีคิดได้ทัศนคติถ้ามีปัญหาที่ท่านไม่เข้าใจจากไพ่จากอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากสอบถามอยากพูดคุยก็ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับยินดีต้อนรับทุก ความคิดเห็นนะครับ จะอ่านทุกคอมเมนต์ อ่านทุกข้อความ ใช่ 3-4 วัน <laughs> จะมีคนแสดงมาครั้งหนึ่ง บางทีเป็นอาทิตย์ที่2อาทิตย์ก็ไม่มี แต่ยอมรับว่าจะอ่านนะครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมอยู่จนถึงนาทีนี้นะครับมีความสุขมากๆนะครับใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ตรวจสุขภาพให้ดีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพร่างกายนะครับดูแลให้ดีนะครับ แล้วก็ <coughs> รักตัวเองให้มากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ14จากวันที่14ถึงวันที่20พฤษภาคมนะครับ คงได้อะไรดีๆไปบ้างถ้าได้อะไรไม่ดีก็ไม่ว่าอะไรหรอก <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ แบ่งปันความรู้ไปนะครับท่านได้เจอสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึง <laughs> ดีๆก็แบ่งปันไม่ดีก็แบ่งๆไปเถอะ <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ